เหมือนให้นิยามตัวเองว่าเขาเรียกว่าเป็นนักแก้ปัญหาอะไรถึงถึงถึงรู้สึกตัวเองเป็นนักแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมอะคะ
อาจจะเป็น flow อาจจะเป็น flow ของผมก็ได้
ทำไมถึงมองตัวเองอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งเลยนะเห็นบอกมองว่า
เออใช่คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กับอยู่กับรูปแบบการใช้ชีวิตแบบแบบนี้มานานคือมันแบบว่าทุกๆวันนะแม่งมีมีแต่ปัญหาเนาะแล้วเราก็เป็นคนที่มองมองแผนการและทางออกเป็นภาพรวมได้ง่ายคือหนึ่งมันมีสิ่งที่ต้องทำมา listing ออกมาได้ออกมาว่าว่าคุณต้องทำอะไรบ้างในการจัดการแล้วสามารถที่แบบว่าจะชนกับปัญหาเหล่านั้นเพื่อที่หาปลายทางได้ ก็ก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักวิเคราะห์และหาทางออกได้ดีอย่างนั้นดีกว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าถึงเรียกว่าเป็นครีเอทีฟทำอะไรแนวฟุ้งขนาดนั้นนะแต่มันเป็นความถนัดความถนัดก็เลยมองว่าพอเจอปัญหาของอสังหาถามว่าไม่มีทางตันเยอะแยะไปหมดเนี่ย เราก็สามารถคิด step ทางออกขึ้นมาได้พอมาเจอนักเรียนหลายๆรูปแบบสิ่งที่เขาโยนมามันเหมือนกับโยนโจทย์คณิตศาสตร์มาเราก็มองว่ามันมีโจทย์บางอย่างที่เราต้องแก้ซึ่งการแก้โจทย์นั้นน่ะเราก็อาจจะมานั่งคิดเป็นเขาเรียกว่าสมการคำตอบนะได้มากกว่าหนึ่งพอทำอยู่บ่อยๆเข้าเออกลายเป็นเพิ่งมารู้ตัวว่ามันเป็นเรื่องราวที่ฉันถนัดนะแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเวลานักเรียนเข้ามาปรึกษาเนี่ยถามว่าลองไว้ลองแบบนี้หรือยังลองแบบนี้หรือยังเรามีมี solution ให้ได้ซึ่งถามว่าเป็น solution ที่เขาก็คิดอยู่แล้วแหละแต่เขาไม่ได้ทำคือบางทีเราเราแค่แบบว่าติดอยู่กับแบบว่าเราคิดว่าเราคิดไม่ออกแต่จริงๆแล้วเขาคิดออกอยู่แล้วนะแต่เขาไม่ได้ทำเราก็แค่เอาของเรานั้นอะกางออกมาให้เขาว่ามีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนสี่ก็แค่ทำตามแผนนะอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพอเราทำอยู่บ่อยๆเราถนัด จะเป็นนักแก้ปัญหาถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเติบโตด้านอสังหาริมทรัพย์เร็วๆนี้ผมกำลังจะเปิดคอร์ส วี ไอ พี Mentor ที่จะช่วยดูแลเฉพาะเคสของคุณสนใจทักมาได้ที่ ไลน์ แอด Joe Property ทักก่อนได้ก่อนมีที่นั่งจำนวนจำกัดครับ